สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด่นจากหนังสือหวยธงชัยมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะเลขเด่นงวดนี้ ก็คืองวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นงวด ที่ ส่งท้ายปีเก่านะคะ งวดส่งท้ายปีเก่า งวดนี้เลขหน้าปกเด่น สาม ศูนย์ สอง โดยเฉพาะเลขสามกับเลขสองนะคะ เด่นมากที่สุด เลขสามกับเลขสอง แต่ว่าถ้าจะให้ แอดวิเคราะห์ออกมาซึ่งตรงกับหนังสือหวยต่างๆก็คือเลข เลขสามหนึ่งนะคะแล้วก็เลข ห้าสองนะคะ ซึ่งมา ตรงกับสำนักอื่นนะคะ เลขเด่นหนังสือหวยธงชัยโดยเฉพาะเลขหน้าปก มีโอกาสเข้าแน่นอนนะคะถ้าเราเอาไป วิเคราะห์กับเลขหน้าปก หนังสือหวยอย่างอื่นนะคะ เรามาดูเลขข้างในเลยจ้า แอดชอบเอามาวิเคราะห์ ใส่ เลขสพพานเนี่ย ชอบเอามาวิเคราะห์ใส่ เลขถึงแม้ว่าจะเป็นเลขออมสินนะคะแต่ว่าก็ มาเป็นเลข รางวัลที่หนึ่ง หรือเลขท้ายสองตัว ของ งวดวันที่สิบหกนะคะ เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็น เป็นหวยถึงแม้ว่าจะเป็นหวยออมสินแต่ว่าก็ สามารถออกเป็นหวยใหญ่ได้นะคะ โดยเฉพาะเด่นสี่ที่เขาวงไว้นะคะ สรุปแล้วเลขงวดนี้แอดคิดว่าคงจะ มีสี่แล้วก็มีหนึ่งมีสาม นะคะสำหรับเลข ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหวย ธกส นะคะ หรือออมสินก็ตามแต่ว่า สามารถ ออกมาเป็นเลขใหญ่ได้ นะคะแปดตัวนี้ น่าเสี่ยงมาก นะคะโดยเฉพาะสี่หนึ่งกับ สามหนึ่ง อาจารย์เอียดห้วยยอดให้มาห้าแล้วก็แปดนะคะ นี่โดยเฉพาะ ห้าหนึ่งกับแปดหนึ่ง แต่ว่าติ๊กฮีโร่เข้ามาห้าสองนะคะ เลขล่าง ก็ท่านเอาไปพิจารณาดู สำหรับหนังสือหวยของ ธงชัยนะคะอาจารย์เอียดห้วยยอดให้มาห้ากับแปด ดับหกนะคะ ท่านจะเชื่อหรือไม่ดับหก มาดูอาจารย์สงขลานะคะแล้วก็ตรงนี้เห็นไหม โดยเฉพาะเลขสามหนึ่ง หรือเลข สี่สามสามสี่เนาะ ท่านจะชอบหรือไม่ เลขงวดนี้ เลขหน้าปกเด่นสามกับสองนะคะ ส่วนวิเคราะห์รางวัลที่หนึ่ง สามตัวนี้ต้องมาแน่นอนนะคะ หรือจะเป็นสามหนึ่งหรือจะเป็นห้าสอง ก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่ที่แน่ๆ แอดคิดว่า สามกับสี่งวดนี้ต้องติด นะคะติดแน่นอน แต่ว่าอาจารย์เอียดห้วยยอด ให้มาห้าแปดนะคะ เลขห้าเป็นเลขมงคลเดือนสิบสองนะคะเดือนนี้ เดือนฟันธันวาคม วิเคราะห์รางวัลที่หนึ่งเด่นสองนะคะเด่นสอง แต่ว่าแอดชอบสามหนึ่งก็เลยเอามาติ๊กไว้ ดับหกนะคะดับหก งวดที่แล้ว เข้าอยู่นะคะนี่ งวดที่แล้วเข้าเก้าเจ็ดนะคะ วิเคราะห์รางวัลที่หนึ่งเข้าเก้าเจ็ด หยิบเงินก็เข้านะคะเก้าเจ็ด มาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ เขาว่าดับหกถ้าดับหกแอดก็ชอบตรงนี้นะคะสามหนึ่ง นี่สามหนึ่งหยิบเงินนะคะหยิบเงิน หยิบเงินก็เข้า สามหนึ่ง งวดที่แล้วก็เข้านะคะหยิบเงิน นี่เป็นตัวเด่นของ หวยออมสินแต่ว่า มาเป็นตัวเด่นของหวยใหญ่ด้วย นะคะ โดยเฉพาะเลขสามนะคะแต่ว่าหกเขาว่าดับ เราจะเชื่อหรือไม่ หยิบเงินงวดที่แล้ว เข้าเก้าเจ็ดนะคะเข้าเก้าเจ็ดงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเด่น สองกับเก้า มางวดนี้เด่น สามกับหก แต่ว่าหกดับ ก็จะเหลือสามหนึ่งสามสี่สาม แปดแล้วก็สามเก้า แต่ว่าแอดชอบสามหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกับลายสำนักเนาะ เลขสามหนึ่ง คิดว่าคงจะ ออกใกล้ๆกับเลขพศแหละงวดที่แล้วเนาะย่างเข้าพศหก หกเจ็ด แต่ว่าก็ออกเก้าเจ็ด อันนี้เป็นหวยฮานอยนะคะ หกเจ็ดแต่ว่าออกเก้าเจ็ดเนาะ งวดนี้จะไม่ออกใกล้ๆกับ เลขพศหกเจ็ด ถ้าว่าดับหกนี่ ท่านจะเชื่อหรือไม่ ยี่ปัวล่าง อาจจะเป็นสองห้าห้าสองก็ได้นะคะหรือจะเป็นสามสี่ หรือจะเลขติดหนึ่งติดสาม ยี่ปัวบนติดสามนะคะ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดู แต่ส่วนมาก เขาว่าดับหก จะดับหกหรือไม่ก็เอาไปดูนะคะ แต่เลขเด่นงวดนี้แอดชอบถ้าเป็นหนังสือหวยธงชัยแอดชอบสามสี่ นี่ดับหก ส่วนมากจะดับหกนะคะนี่ บางงวดก็ดับสนิทนะคะ งวดที่แล้วก็ดับสนิทอยู่ นี่แอดชอบสามหนึ่งนะคะ กับสองห้า ฝันพยากรณ์เด่นสามเด่นสองแล้วก็ รองเก้า ก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ งวดนี้ ฝันพยากรณ์เด่น สามกับสองหรือจะเป็นห้าสองเนาะ อาซอก็ เด่นสาม กับเก้านะคะโดยเฉพาะสามหนึ่งสามสี่ เป็นเลขที่ แอดชอบใน หนังสือหวยธงชัยนะคะ สามหนึ่งสามสี่ นี่ สาธุก็ขอให้ออก สามหนึ่ง สามสี่หรือสี่หนึ่งก็ได้นะคะ แอดก็จะเอาไปลองไปเสี่ยงดูเนาะ สามหนึ่งสามสี่แล้วก็ สี่หนึ่ง กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามที่ท่านรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ โดยที่ท่านไม่ ข้ามโฆษณา ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แอดสู้ต่อไปนะคะ ในการจัดสรรหาตัวเลข มาให้ท่านผู้ชมได้ ตัดสินใจ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขธงชัยงวดนี้ เป็นเลขที่แอดชอบ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่แต่ว่าหลายสำนักที่เข้ามาสามหนึ่ง มาหนึ่งนะคะ ก็ให้ท่าน พิจารณาดูดีๆหนังสือหวยธงชัย งวดนี้ เด่น แอดคิดว่าเด่นสามนะคะเด่นสาม แล้วก็ มีสามหนึ่งสามสี่ แต่ว่าท่านชอบตัวไหนเราไม่ว่ากัน ติ๊กฮีโร่เข้ามาห้าสอง ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ